โอเค อ่าก่อนอื่นก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำพระนางนะครับผมนี่กับผมกับน้องปิ๊กนะครับ เรากำลังรออะไรอยู่ครับปิ๊ก
อ่ารอเขาไปกระโดดตรงหน้าผานั้นอยู่ครับ
อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำพระนางแล้วก็ อ่า นี่คือนี่คือถ้ำพระนางนะครับ โอเค แต่ไฮไลท์ของวันนี้ก็คือว่า เดี๋ยวคุณจอมแล้วก็ซีนะครับเขาบอกว่าเขาจะกระโดดหน้าผานะครับ ซึ่งระยะผมว่าประมาณ ห้า เมตรได้เนาะไม่รู้ว่าเขาจะกล้ากันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองดู ตอนนี้เรากำลังรอเขาอยู่
ครับหน้าผาหน้าผาตรงไหนครับพี่
เดี๋ยวเรา หน้าผาหน้าผาหน้าผาเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้องเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าไงครับ
อ่าเปลี่ยนไม่ได้ครับ
อ้าวชิบหายแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูหน้าผาอยู่ไง เห็นไหมครับนั่นนี่คือหน้าผา นะนะนะนี่เห็นเห็นมือผมแล้วเออนี่คือหน้าผานะครับ อันนี้อันนี้คือหน้าผา นี่นี่ตรงนี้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 เนี่ยเออนี่คือหน้าผาตรงนี้นะครับ ตอนนี้ซีกำลังลงไปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนที่เขาใกล้ถึงอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ